งวดที่ผ่านมาเป็นจังซี่เลย
เอานี่
ไหน
อ่างวดงวดที่ผ่านมานี่เด้อ
งวดที่ผ่านมา
อืม
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
งวดก่อนหน้านั้นก็มี <laughs> แต่เราหายังไม่เจอ
อ่า
อืม
งวด งวดก่อนนั้นก็เข้า
เข้า
อ่า งวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวโต๊ดเนาะ
หกห้า รอบนี้สามตัวเลย
อันนี้เป็นสถิติเก่าของพ่อชัย
อาสถิติเก่าเดี๋ยวมาดูสถิติใหม่ของพ่อชัยกันนะครับ
อืม
จะเป็นงวดที่สามต่อเนื่องเนาะพอเนาะ
จะเป็นงวดที่
อ่า
วางกันเนาะ
สามหรือเปล่านะครับสำหรับที่พวกเราได้เดินทางมา
มันสิเดินไปไกลปานนั้นเนาะ
ตั้งแต่แอดมินมาตามพ่อชัยนะครับสองงวดเข้าทั้งสองงวด งวดล่าสุดเข้าสามตัวโต๊ด
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ ที่เราเดินทางดิ่งจากบุรีรัมย์จากสุรินทร์นะครับมาตามพ่อชัยถึงกาฬสินธุ์
ครับ ครับ
อ่ะงวดนี้จะได้ตัวไหนอย่างไรพ่อชัยจะเน้นให้ตัวใดเนาะมาหอดพ่อท่านได้ทักทายพ่อชัยเลยพ่อชัยสวัสดี
เอาที่ละ
อ้าวสวัสดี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 ทุกคน
ครับสวัสดีครับผม อ่ะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มาถึงก็เอา
ครับสวัสดีนะครับผม
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
ตัวเลขก่อนลืมทักทาย
ลืมลืมเอาเอาสถิติ้ให้ดูก่อน
โอ ยเอาเอาเอา
เออ
มาถึงก็เอาเลขอย่างเดียวนำเอาเลขก่อนลืมทักทาย
อ่ะ
สโลแกนว่านะครับพ่อ
ได้ก่อน
สโลสโลแกนว่าอะไรก็
สโลแกน
ขาไก่กินฮอดขน
กาไก
โอ้ยขาไก่กิน
อืม
สโลแกนพ่อชัย
ฮอตคน
บ่มีเด้ล่ะหกตัวมันก็บ่มีดี
เด้อ
ผมไม่ใช่ตัวเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าบาดนี้บ่กล้าดอก
อ่า
อ๋อ
บ่กล้าถึงปานนั้นดอก
อันนี้ พ่อชัยมีตัวดับไหมถามก่อน
มีมีตัวดับนำอยู่แต่ว่ามันจักสิอยู่บ่อยู่เนาะ
ตัวดับมี
อ่า
นับจังครับพ่องวันนี้
ดับตัวไหน
คันเอาอันนี้แล้วก็ยังดับมัน
เต้เอาแล้วกันเนาะ
ทางทางบุรีรัมย์เขาฝากมาด้วยนี่
เอา
เออ
เอาอันนี้แล้วจังดับ
ส่วนหนึ่ง
พ่อสวัยพ่อสวัยถามว่าอันฝากมาฝากมาซ้นเหรอ
บ่
อ่าฝากไว้ชนแล้วพ่อสบายฝาก
พ่อสวัยดับพ่อสวัยดับ
โอ้โอ้ยเขาเจ้าเป็นร้อยร้อยงวดพันงวดเนาะเราก็บ่สู้เพิ่นล่ะ
ไว้ชน
พ่อสวัยดับแปด
พ่อสบายดับแปดแต่ไม่ได้
เออ ดับ
เออ
อ่า
พอใส่ไปเลขสูตรคำนวณบ่ครับให้ความฝัน
เที่ยวคำนวณครับสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณ
สูตรคำนวณ
อืมฝันบ่เป็นเลย
ครับ
อ๋อ
แปดเก้า
เป็นเจ็ดแปดเก้า
อ่ะ
โอ้
FC เขียนไปพร้อมๆกันก็ได้เนาะ
เลขพี่น้องเลยตัวนี้
มันมันมันจะเลขแบบนี้ไหมตามที่จริงมันไปชน7กับ8นะเอา7กับ8เป็นตัวนั้นโลด
ครับ
เด่นๆให้วงกลมเจ็ดกับแปดนี่
7กับ8มันถ้ามันบ่ดับก็คือตัว8มันเท่าว่าเท่านั้นว่าดับมันนะ
อ่า
อย่าเพิ่งเอาดับเนาะครับเนาะเอาชุดบดับซะก่อนอ่ะสำหรับแนวทางสามตัวละพ่อ
เออ สามตัวสามสองสี่
สามตัว
สามสองสี่
สามสองสี่ FC รอเขียนไปพร้อมๆกันก็ได้เด้อพี่น้อง
สามสองสี่
สามสองสี่แล้วก็สามสามสี่บอก
บ่
อ๋อ
เอ่อห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดมีสองชุดบ่พอ
มีสองสุด
ห้าเก้าเจ็ด
แต่ว่ามีสุดกันอยู่สุดหนึ่ง
อ๋อ
สามตัวน่ะ
ครับ ตัวใดพอชุดกัน
เอ่อสุดกันคือศูนย์สี่หนึ่ง
ครับ
กันศูนย์สี่หนึ่ง
กัน ศูนย์สี่หนึ่ง
ชุดกันศูนย์สี่หนึ่ง
ที่จริงอะถ้าเราหมดหนึ่งหันเขาเทิงล่างเด้
โอ้ครับ
มันมีอยู่มันเราเอาไปสี่ตัวหนึ่งหันเนาะ
ครับงวดหนึ่งหันไปสี่ตัว
มันมีอยู่เจ็ดตัว
ครับ
มีเจ็ดตัวมีสามสิบเอ็ดมันเพราะว่ามันส้นหนึ่งกับสามนั่นหนึ่งก็เลยเอามาลงไว้สามหนึ่งเห็นสิให้หมดมันคือว่าหลายโพดบันเลยให้หาตัวเลย
งวดนี้เนาะ
ให้หาตัวไปเลย
ครับ
อ่ะงวดนี้
เอาเอาอันสองตัวนั่น
ครับ
สองตัว
เออสองเก้า
มีจากชุดพ่อ
ไม่อยู่หาสุด
ห้าชุด
สองตัว
ชุดแรกคือสองเก้า
สองตัวมี
สองเก้า
งวดงวดนี้เอาไปห้าชุดนะครับ
ห้าชุด
ถือว่าเป็นชุดเต็ม
บ่บ่พอเต็มเด้
ยังไม่เต็มหมดครับ
บ่เต็ม
เก้า
คัดให้อีกคือเก่า
เราเก็ตสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แปดเจ็ด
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 อ่ะเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยครับเด้อ
แล้วก็ แปดห้า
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 โอ้แสดงว่าเด่นเจ็ด
เด่น
เจ็ดกับแปดเนี่ยมันดีเจ็ดกับ
เด่นเจ็ดกับแปด
ตัวเด่นสามตัวไง
แปดแต่ว่ามัน
ครับ
มันน่ะตามที่จริงเต็มมันมันจังซี่เด้ มันผันมันเอาเลย มันมาส้นสองตัวนี่นะ
โอ้ครับ
อีกชุดหนึ่งอ่ะพ่อ
ไอ้เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดหกนะครับ
อ่ะ
ย่านแตะเลขเบิ้ลแนวย่านเลขอันนี้เอ่อวง
เพื่อเพื่อหมองไว้ใส่เบอร์โทรพอน้ำเนี่ย
วง
วงกลมให้คือเน้นๆมันบ่พอ
วง เอกเน้นคันวงกลมนี่คือเน้นแล้วสองเก้า
เน้นตัวใดพอ
สองเก้า
หนึ่งคือสองเก้า
เน้นเน้นไปที่สองเก้านะครับ
เอ่อสองเก้าแล้วก็เจ็ดสอง
สอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แล้วก็เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ด
สามตัวนี่
เอาวงแล้วนะครับ วงแล้ว
สามสุดนะพอเนาะ
เออเอาเจ็ดหกเอาสามเอาสามชุดตัวนี้ อันสามตัวนั่นซื้อหกหางให้แน่นี่
อืม
มันยันเป็นขึ้นหันอีกไหม
สามสามตัว
สามตัวนี่สามสองสี่นั่นซื้ออันนั้นกันรถ
เอาไปหกกลับเนาะพ่อ
สี่สองสาม
หกครับหกครับ
อ่าไปหกกลับ
คือบอกครับอ๋อ
สี่สอง
สามตัวนี่
พระเจ้าเทศเอาดอกกันนั่นนั่นเนาะผู้หูจัก
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าไปหกกลับนี่ถ้ามันเข่าโต๊ดมันก็สิได้ถือตรงน้ำเนาะ
ตัวนี้ไหม มันมันบ่ได้โตนำได้เต็มเต็มๆเลย
ครับ
มันจะได้เต็มเต็มๆเลย มันเต็มมันมีอยู่มันมี มันมีหกสองแล้วก็สองหาสามหามันได้เลขนั่นคันมันเขาเต็มมันหลายโพด
ครับ
ครับ
มันมีอยู่แปดชุดยันยันว่า โอ้ย เอามายังกระรอกกระเดือสิเอาเงินใช้มาซื้อมันสิว่ากันอีกเนาะ
อืม
ก็เลย
คัดให้
เอาคำซ้ำนี้นะ
เอาคัดให้เน้นๆนะครับ
เออคือสิเพิ่มให้มันเป็นหกตัวซะ
ให้ตัวที่ชอบ
เพิ่มจะได้พอ
เพิ่ม
เพิ่ม
สองตัวนั่นต้องเป็นหก
เอ่อหกสอง
หกหาง
เพิ่มหก
เพิ่ม
ก็ได้พ่อ
สอง
เพิ่มไปสองหกเออ
ครับ
อันซุมบนนี่จะเป็นเป็นบนอันนี้เป็นล่างเนี่ย
อ๋อครับ
อันนี้ล่างตัวเฉพาะเลยบนคือซุมนี้นี่
ปกติเรียกพ่อมันจะส่วนมากจะเป็นข้างบนเนาะครับเนาะ
บนบนก็มีล่างก็มีเหินคือหนึ่งหันมันก็เข้าล่างนำ
เพิ่มเติมคือหกสองนะพอเนาะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างสิบ่พ่อ
มันก็
คือเน้น
ลางเทื่อมันก็นั่นอยู่หรอก
แยกบ่
เน้นซื้อบางเทียก็ขึ้นบน
อ๋อ
ส่วนบนส่วนบนมันน่ะหลายแต่ว่าบนก็ตัดหางเสือว่ามันมีอยู่แค่ไอ้2
เพิ่มหกสองเพิ่มหกสอง
4แม่นบ่
ครับ
เจ็ดเก้าจังซี่นะ
ครับ
ครับ
มันมันจะมีคันมันเดินหวะ
อืม
สุดกันได้ลงไว้บ่ หามันพลาดนี่
เอาชุดชุดกันเอาไว้เล็กน้อยบ่
บ่ไอ้แม่เลขนี่แม่เลขไอ้ 0ไอ้041แหม
มีตัวใดพอชุดกัน ศูนย์สี่หนึ่ง
เอาลงให้แล้วครับ
เออ
เขียนไปแล้วครับ
AFC นะครับกัน
กันกันบ่ล่ะ
ศูนย์สี่หนึ่ง
เรียบร้อย
เขียนกัน
ตัวกัน
ตัวกันตัว
ไว้ก็ได้
ชุดเต็มก็ให้เรียบร้อย
กัน
เออ มันมันมันเฮ็ดได้จังซั่นนะ
ครับ
ครับ
เอาอยู่บ่เลขดับนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับโชว์อันนี้ก่อนครับ
โชว์โชว์ตัวเต็ม
เดี๋ยวครับ
โชว์โชว์ตัวเลขอันนี้ก่อนครับ
อ่าสำหรับ FC นะครับ ที่โชคดีครับคุณพ่อชัยนะครับพ่อชัยขอเบอร์โทรของพ่อชัยนะครับ
รอดูตัวเลขนะคะ FC
อื ม
เอาเบอร์โทรพ่อลงน้ำแน่
หาผู้ใดโชคมาเอาเบอร์โทรพอลงให้แหน่
080
เตือคนอยากเฮ็ดบุญ
ศูนย์
หาผู้ใดอยาก
นำ
แปดศูนย์
ให้ค่า
สมุดดินสอปากกาเนาะ
ปากกาค่า หมึกค่าวิชาเนาะ
เบิดบ่ล่ะ
เบิร์ดอยู่ครับ
ค่าสูตร
080751
อ่าโทรหาพอใช้ได้
เจ็ด ห้าหนึ่ง
อืม
หากาแฟ
เออค่าน้ำชากาแฟก็แล้วแต่
เจ็ดห้าหนึ่ง
แล้วแต่น้ำใจเนาะ
เจ็ดหาหนึ่งแล้วพอ
2675
สองหกเจ็ดห้า
แม่น
อ่ะ
ใจเย็นๆครับท่านผู้ชม
ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ใจเย็นๆนะครับเด้อพี่น้อง
ทำบุญเพื่อหนุนดวงไปด้วยกันนะครับ
เล่นเย็นๆอืม
0 8 0 7 5 1 2 6 7 5 นะครับ
โทรติดต่อพ่อชัยโดยตรงเลยนะครับ
อ่ะ
อ่ะโชว์ได้เวลาโชว์แล้วพี่น้อง
มันอืม ตีสองก็ยังโทรมาอยู่ก็เหงาคือกันนี่คน
อ่ะกันเบิกหลายกะ
โทรเด้
อ่ะ
บ่ไหวเนาะพ่อเนาะ
งวดหนึงหันเดี๋ยวนี้โทร
เอาพ่อบอกเพิ่นว่าให้โทรมาตอนใดนะจ้าบอก
เออขยามมาแลงสิกับยามไอ้ตอนยามเว้นนั่นล่ะบ่ง่ายยามเว้นโลดเอายามคืนมันก็ยามนอนเนาะ
ครับ
โอ้
ครับ
บ่ไหวเด้
เวลาอั่น ยามวิกาลจะโทรมาเนาะพ่อเนาะ
ไปไปหาปลาเนี่ยนะพ่อ
ครับ
เล่นหกกลับเด้อจะจะว่าบ่อั่นบ่ซื้อเด้น่ะ
สามตัวนี่หกกลับเลยเนาะพ่อเนาะ
เออสามตัวอันคู่แรกน่ะ
คู่แรกอ่ะสามสองสี่
เออเออสามสองสี่
อ่ะ ไปหกกลับ
เอาพอหมุนหมุนมานี่หน่อยหนึงเลยพ่อ
มันสิ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปทางหุ่นเดี๋ยวพ่อเด้อ
อ่าหมุนมาทางพุ่นก่อน
อ่ะเดี๋ยว
อ่าหมุนมานิด
ยามวิกาล
สักแคบสักแคบ
นึง
ห้ามโทรมาเด้อพ่อจะนอนแล้วพ่อว่า
ให้เวลาพักผ่อนแน่ว่าซั่น
มีตัวใดเอาบอกบอกเพิ่นนะ
อ่ะ
เนาะ
สามตัวมีสามหางนะครับ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอนะคะ
ครับ
สามสองสี่นี่คือตัวเด่นที่สุด
FC
ตัวเด่นตัวเด่น
นะครับแล้วก็รองลงมาก็ห้าเก้าเจ็ดแล้วก็ตัวกันศูนย์สี่หนึ่งอันนี้สามตัวบนนะครับสองตัวก็ไปตัดเอาบน
เออเอาตัวบน
ส่วนล่างนะครับพ่อบอกว่าหกสองสองเก้าเจ็ดสองแปดเจ็ดแปดห้าแล้วก็เจ็ดหกนะครับอันนี้ล่าง
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
แต่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ